64
14ปีที่กินยามา
ครับ
แล้วล่าสุดไปตรวจพบว่า โรคไตระยะ3ที่ไหนไปตรวจที่ไหนมา
ตรวจที่อนามัยครับ
ที่อนามัย อนามัยมัน
อันนี้ไปตรวจเลือดครับแต่ไม่รู้ไปตรวจอันนี้ไม่รู้ทราบว่าเขาไปตรวจที่ไหนแต่ว่าเจาะที่อนามัยครับ
ไปตรวจเลือด ที่อ๋อ อนามัยส่งเลือดของเราไปที่โรงพยาบาล
เจาะที่อนามัย ครับ
แล้วสรุปก็ได้
หม
ค่าไตกลับมา
อบอกว่า
ว่าเป็นไตระยะที่3
ครับ ผลสุดท้ายที่ล่าสุด
ครับ
ในปีนี้ หมอบอกว่าค่าไตของคุณดีขึ้น
ดีขึ้น
ดีขึ้น
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ผมคิดว่าที่หลานสาวมาแนะนำให้เป็นงาดำ
กินอะไรมั่งของแซฟ
ก็หลายอย่างครับ
มีอะไรมั่งครับ
มันมีชา
มีชากินชา
งาดำ
งาดำ
เบอร์รี่เอฟ
เบอร์รี่3ตัว
ครับผม
แล้วกินนานไหม
กินประมาณเดือนหนึ่งครับ
1 เดือนนะครับแล้วไปตรวจพบว่า ล่าสุดไปตรวจวันที่เท่าไหร่โอ้ผมลืมให้เอาสมุดมาด้วยผมถ่ายรูปไว้อยู่เหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ผลปรากฏว่า
เพราะว่าตอนแรก
ค่าไตระยะ3มันเข้าสู่
ได้อยู่
ภาวะปกติ
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าแต่ว่าหมอบอกว่า ระยะไตดีขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
ดีขึ้นกว่าเดิม
ผมเมื่อวานผมถ่ายรูปมาเสียดายผมเอาขึ้นสไลด์ไม่ทันนะครับค่าไตของท่านผู้ช่วยณตอนนี้อยู่ระยะที่1ถือว่าปกติแบบนี้สุดยอดไหมครับโอ้โหตบมือได้นะให้กับท่านผู้ช่วยนิดนึงโอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นเคสแรกเชิญนั่งนะครับเป็นเคสแรกของ สนมนะครับที่เป็นไตระยะ3ใช้เวลา1 เดือนครับ ปกติแล้วคนเป็นโรคไตเกิดจากอะไรครับ ถูกต้องกินยาเยอะกินยา